็นวันที่17มกราพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่15ที่ข้าพเจ้าแนวชาวายุขอถวายเสียงสวดสายแช่ใหญ่พระสูตรพระปริยิบและมอนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาเด็กกูบาลจ,จนทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยัญชนะนีดบในบทสวดย่างตัวนืง่งได้เทิน บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุงอัจฉคันจุเทวดาสัทธมังมุลิราชสันส,สุนันตุสักโมขะทางสักเชกามีจารูปีคริสิคาราปะเชจันตะลิกเชวิมานีทีเประาาเชจักรามีตะลุมะนะขะหะนีเชหวะวัตถุมหิเชเตกุมมาจายันตุเทวะชะละ ทละบิสมียัคขพันะนาคาจฉันตาสันติกเยงมุรีวะจานังสารทเมีสุมันตุธรรมสวนณการุอยยมพทันตาธรรมสวนณการุอยยมพทันตาธรรมสวนการุอยยมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาลีนะพุทธังอภิภูชยามะอิมินาสกาลลนะธรรมังอภิภูชยามะ ิมินาสกาเลนะสังคังอภิภูชยามะบทที่3ามบทกาบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมพุทธทูพะควาพุทธังพะควันตังอภิวาเทมิสวากาโตูพัขวัตาธโมธรรมังนมัสามิสุปฏิปันโนพะควัตตสาวกสังโคสังคังนมามิบทที่สี่บทสวดนมมสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรจะระนะคะมะปะทะพุทธังสระนังคขจามิธัมมังสระนังคขจามิสังฆังสระนังคขจามิทุติยัมปีพุทธังสระนังคขจามิทุติยัมปีธัมมังสระนังคขจามิ ตติยมปีสังฆังสระนังขฉามิตติยมปีพุทธังสารนังขฉามิตติยมปีธรรมังสารนังขฉามิตติยมปีสังฆังสารนังขฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิมสารนังอัญญพุทโธมีสารนังวังเอเตนะสัจจวัชีนาสูตรทีมหุนตุสาพทานัตถิมสารนังอัญญธรรมโมมีสารนังวังอิตนะสัจจวัชีนาสูตรทีมีหุนตุสาพทานัตถิมสารนังอัญญสังโฆมีสารนังวัง ยตนา,าาานาสัจวัชีนสูที่มีหตุสพะทาบทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควาและหังสมาส,สมุทโธภควาวิาจัดจรณะสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมาสารติสัทธาทิวมนุสานาังวุทโธภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาคัตโตภคว,วาตาธโมตสันทิติกอากาลิกอิหิปสิกูอุปนาริกูปจ,จตังเวทิตาภูวิโยหิตะ บทที่9สุปฏิปันโนสังคานุสติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆญตทีต่างจตาริบุริสายุคานิอัตถะบุริสาบุคลาเอสสพระควโตสาวกสังโฆอัหุนนยโยปาหุนนยโยทักขินยโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตะลังคุณญาขิตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานีทะยานีทาภูาาตาณิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอัตติลิเคสัพพีวะภูตาสุมาณาพระวันตุอัท,ทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิามาสมาธะสัพพีเมตังกะโลทะามานุสิยาปะชายะจิวาจาละลโตจะ หลันติเยพระลิงตัสมาหินีรักขัทะอัปะมาตายังกินจิวิตตังอิทะวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาอูสังอิทิจะถาคาเตนะยิธัมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุพะยังวิราช ขังอมะตังปะนิตังยะทัตทะมะขาสักยะมุนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสัมมติจิติอิท at, ัมปิธรรมีรัตนังปะนิตังอิเตนะสัตเจวาสุวัตถิหงุตุยัมพุทธเศถุปะลิวณนะยีสุจงสมาธิมารัตตะลิกัตยะมะหุ สัมาธินาตีนะสะโมนะวิชติอิทัมปิทาม,มีรัตนังปัิตังอิเตนะสัจเจวสุวัติโหตุเยบุคลาอัตะสตังปจัจจธาจตาริเอตานิยุคานิโหติตีทักขินาเย,ยยาสุขสัตสะสาวกาเอเตสุทินานิ มหะลานิจธัมปิสังคีระตนะนังปนิังเอเตินะสัจเจวสุวัติโหตุเยสุปะยุตามะนะสาทัทเทนะสักกายมิโนโคตะมะสะสะนับมิยิธรรมเตปติปตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุธาเนพุติง พุทธมานาจิทธรมปีสังคีรตนงปนิตังอิตินัสัจเจวสุวัติโหตุยันตินทะคิโลปะทะวิงสิโตสิยาจตุนพิวัตเตพิปสัมปก,กรรมปิโยตัถูป,ปะมังสับปุลิสังวาวัฏามิโยอริยสัเจเจจานะอาเวจปัา สติติทัมภีสังคีรัตนังปัญญาตังเอตินัสัจเจวะเจวะโหตุยีอริยสัจจนะวิภาวยิยติคัมภีละปัญเยนะสุเทสิตานิจิตจาปิเตหุตุบุสัพปะมันตานาเตภวังอันทะมาน มามาทิยันติอิทัมปีสังคีรัตนังปณิตังอเอเตนะสัวเจวสุวัติโหตุสหาวัสสะทัสสะนะสัมปชายะทะตะัสสุธรรมาจะหิตาพระวันติสักกายะทิติวิจิติตันจะดีลพะนังวาปิยะัตติกินจิจะ ตูหะปะเยหิจะวิปปะมุตโตชะจ่าภิฐานานิอะภัมโพกาตุงวิทัมปิสังคีรตนะนังปานิตังอิตินาชาติวะสุวัติุนตุจินจาปิโสกัมมังกะโรติปะปะกังกายยินวาจะยุทธะเจตสาวะอะภัพโพสุตัสสะปิจฉะ ทายะอภปปาตาทิตตปสัจสะวุตตาอิทัมปีสังคีรัะตนังปัญจังเอเติตินัสจีวะสุวัติโหตุว,วะวัปะคุมพียะถาบุตสิตัคเคคิมหาณมา,ามสีปัฏฐมัสสัมิงคิมเฮตะปูปะมังธรรมะวะลังอเทสะอินิพพานะ สามิงปะละมังหิตายะอิตัมปีพุทเถรัตนังปานิตงังเอเตนะสัจเจวสุวัตถิโหตุว,วะโรวะลันยูวะละโทวะลาหะโรอนุตตะโรธรรมะวะลังเอทะอิอเทสะอิอิตัมปีพุทเถรัตนังปานิตงังเอเตนะสัจเจวสิวัตถุโหตุขีลังลุลานัง นวังนัตถิธรรมภูวังวิรัตตะจิตตายยะติเกพระวิสัมิงเตขีณภิชาอะวิรุธหิชันทานิพินติทีนายะถายามปะทีปูอิธรรมปิสังเคระตนังปณิตางเยเตยนะสัจเจวะสุวัติหงตุยานิถาภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิอิตอัตตะลิเค ตถาคตังเทวมนุษย์สัพูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวัตถีโหนตุยานีถาภูตานิสมาคตานิอุมานิวายานิอัตตานิเคตถาคตังเทวมนุษย์สัพูชิตังธรรมังนัมัสสามิสุวัตถีโหนตุยานีถาภูตานิสมาคตานิอุมานิวายานิ ว่าอัตติชีอัตถาวทวัฒนุจักภูชิตังสังฆาระนัมตามะสุวัตถิหุนตุบทที่สิบเออานาทิยะปัลิตสัพโลโควินัสตมินิมุตโตสัพสตาบาวิชติโตสัพเวรมาติกันโตนิพุโตจะตุวังพระวัง สพิตตโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินาสตุสัมาติภาวะวันตราโยสุขีธิคายุโกภาวะอภิวาทนาสิเลสนิตนิจังวุฒาปชายโนจตารโธรรมาวันันติอายุวันโนสุขังฝ่หลัง